ครับมาหลายเสียงหลายเพิ่นมา
วันนี้ให้ทุกคนเตรียมนะครับเพราะว่าดีเจกล้องจะถ่ายใหม่ไปที่สว่างสว่างหน่อยขยับไปอีกนะครับเพราะว่า ดีเจกล้องก็จะถ่ายเอาไป เอาป้ายข้าวจีมาเรียงกันก่อนครับ มาเรียงขบวนกันก่อนนะครับป้ายข้าวจี อย่าไปอีกอย่าไปอีกมองแกล้งคุณ เครื่องเสียงขยับไปอีกครับขยับไปอีกไปที่สว่างสว่างไฟสว่างหน่อย เพราะว่าจะได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้สวยงามนะครับ ป้ายออกก่อนป้ายแล้วก็ปั้นข้าวจีนะครับ ป้ายปั้นข้าวจีก่อนนะครับขอเรียนเชิญนะครับช่วงนี้นะครับบ้านเล่าของเรา ทั้งสี่หมู่ บ้านเล่าของเราทั้งสี่หมู่ได้ทำบุญปั้นข้าวจีใหญ่นะครับ ซึ่ง ประเพณีปั้นข้าวจีนี้เป็นประเพณีของภาคอีสานของเราแล้วก็บ้านเล่าของเราทั้งสี่หมู่มีบ้านเล่าหมู่ที่2หมู่ที่10หมู่ที่13และหมู่ที่14ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมรักร่วมสามัคคีกัน ในการ รักษาประเพณีอันดีงามของชาวบ้านเล่าของเรานะครับในบุญข้าวจีใหญ่ ซึ่ง วันนี้ ทุกท่านด้วยความรักความสามัคคีกันทั้งสี่หมู่มีหมู่2หมู่10หมู่13และหมู่14ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน รักษาประเพณีอันดีงามวันนี้เอาไว้ให้สืบทอดให้กับลูกหลานของเราในวันข้างหน้านะครับ ปั้นข้าวจีของเราอยู่ไหนปั้นข้าวจีอยู่ข้างหน้านะครับ
ครับ บอก บอกเพิ่นว่าห่าวด่องด่องเด้อกดก็ว่าห่าวด่องด่อง
ถ้าท่านอยากจะชมที่ ยูทูบนะครับกดเข้าไปที่ห่าวด่องด่องนะครับห่าวด่องด่อง ของดีเจก้องนะครับห่าวด่องด่องกดเข้าไปท่านจะเห็นทันทีนะครับพี่น้องครับนี่คือ ดีเจก้องท่านได้มีความ
บ้านไหนแม่
กรุณาแล้วก็มา เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบ้านเล่าของเราด้วยบ้านเล่าของเราทั้งสี่หมู่หมู่2หมู่10หมู่13และหมู่14ร่วมแรงร่วมใจกันเข้าไปใน เน็ตเลยนะครับ ห่าวด่องด่องห่าวด่องด่องเฟซในเฟซบุ๊กนะครับห่าวดองนะครับได้เลยนะครับท่านจะเห็นว่าพี่น้องของเราชาวบ้านเล่าเรารักษาประเพณีดีงามวันนี้เอาไว้ให้ลูกหลานของเราได้สืบทอดต่อไปนะครับประเพณีทางภาคอีสาน บุญปั้นข้าวจีใหญ่ บุญปั้นข้าวจีใหญ่พี่น้อง ไปแล้วครับ หลังจากที่เราแห่รอบ ศาลาไอ้รอบอุโบสถเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไปถวาย
มันมืดแม่
แก่ พระคุณท่านบนศาลาการเปรียญนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็เอาขึ้นไปบนศาลาการเปรียญเลยนะครับ ไปบนศาลาการเปรียญเพื่อที่จะถวาย พระคุณท่านต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ภาคเช้า
มันหน้ามืดแล้ว
ก็ทำบุญตักบาตรนะครับทำบุญตักบาตรนะครับ ไปถวายพระเจ้าจีกันครับ ไปให้ครบซะก่อนไปทำบุญให้ครบซะก่อน นะครับ
โอ้มึงใกล้แห้งไปเลยขอท้ายยังวะเนี่ย ไปอ่ะ
โยมชายลูกศิษย์เราขึ้นมากันเพิ่มเถอะ มาโต๊ะเลยโยมเตรียมโต๊ะไว้แล้วโยม มาแล้วโต๊ะเตรียมโต๊ะไว้แล้วเนี่ย เอาผมไม่ถามไงนะโยม วันหน้าเดี๋ยวไปหาถาดพิเศษนะโยมมาไว้ใส่ข้าวจี่ก้อนใหญ่โยม วางทั้งยาวเลยว่าพอเอาทั้งนั้นก็ได้เอา พอวางบ่ล่ะ วางรถเป็นของไม่เราเนี่ย ระยางไม่เราวางรถ
สวยเลย ก็ไม่แอบแปลเพื่อนจะนะ
ยาวไปต้น
<laughs>
เราจะเราเลี้ยงลูกศิษย์ ใครอยู่ก็
ย่อยโยดโยด
มันง่ายไปไหนมาของกีวาเลนไทน์ มันก็ยิ้มกัน
เอาบอกเขาไปยืนครับเขาไปยืนนะ
จีไปท้ายจี จีไปน้ำจีไปน้ำเหลือเกินจี
กินอยากกดเหรียญจะไม่มา
มาหลาย
แห่บุญปั้นข้าวจี่แล้วก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
คนนั้นเสียหรอกบอกมา แก้ได้
เป็นว่า
กัน
นี่นั่นย่ามเป็นตามทางที่ข้าวจี่ ไปถวายพระสงฆ์เจ้าเขาแผ่หมู่บุญเพิ่นว่า
จบแล้ว
6 โมง 7 โมงถวายพร้อมกันโยม
อันนี้คืองานประเพณีบุญข้าวจี่นะครับ จัดครั้งแรกที่ ตำบลบ้านเล่า โดยมีหมู่ที่ 2 นะครับ หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 13 แล้วก็หมู่ที่ 14 นะครับ พี่น้องสังเกตหมู่ 10 ครับ <laughs> สังเกตข้าวจี่หมู่ 10 ครับ จะเป็น เขาเอิ้นว่าคือฮังเผิ้งนะครับ เพิ่นว่าเป็นธรรมชาติ เพิ่นว่าย้อยโยดโยด ครับ แล้วก็แห่ไปนำ แล้วก็ปั้นบีกินไปนำครับ <laughs> ครับ
เบิดความสามารถซะแล้วครับ
<laughs> อันนี้คือการแสดงออกถึงความสามัคคีนะครับ ของพี่น้องทั้งสี่หมู่บ้านในตำบลบ้านเล่า ในช่วงวันมาฆบูชานะครับ วันสำคัญทางพุทธศาสนาครับ